สวัสดีครับ ถ้าอาจารย์ต้องการเปลี่ยนการเรียนการสอนให้เป็นออนไลน์ มีข้อคำนึงอะไรบ้าง และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรสนับสนุนอาจารย์บ้าง ลองมาติดตามกันครับ อย่างแรกเลยครับ เวลาเราเปลี่ยนการเรียนการสอนให้เป็นออนไลน์เนี่ย สิ่งที่สูญเสียไปที่สำคัญเลยก็คือบรรยากาศในชั้นเรียน ถูกไหมครับ ว่าเราจะไม่ได้อยู่กับผู้เรียนแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนกระบวนการอะไรเลย คือเปลี่ยนแค่แทนที่จะยืนสอนหน้าชั้นก็ยืนสอนตามโดยใช้วิดีโอ ก็อาจจะทำให้การเรียนออนไลน์เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรก็ได้ นะครับ การเรียนการสอนที่ เน้นการเลคเชอร์นะครับออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยก็เป็นโมเดลที่จริงๆในอดีตมีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นโมเดลที่เรามักจะได้ยินกันว่าครูตู้นะครับ ก็คือ อาจารย์อาจจะอัดการสอนไว้นะครับ หรือว่าถ่ายทอดสดนะผู้เรียนก็ได้แต่นั่งดูเหมือนดูทีวี ฉะนั้น online learning เนี่ยไม่น่าที่จะเป็นรูปแบบนี้ถูกต้องไหมครับ ทางศูนย์TLICนะครับก็เลยได้ไปรวบรวมนะครับขั้นตอนที่สำคัญที่คิดว่าอาจารย์ต้องคำนึงถึงในการดีไซน์ online learning ไว้ 3 ประการด้วยกันครับ 1 ก็คือเรื่องของการเตรียมการสอน เนื่องจากเราจะไม่ได้พบกับผู้เรียนนะครับ ฉะนั้นการชี้แจงกับผู้เรียนอย่างชัดเจนนะครับ ว่าการเรียนจะเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ ที่ไหนถ้าเป็นออนไลน์วิดีโอเข้าดูอย่างไร ถ้ามีการบ้านทำที่ไหนทำอย่างไรส่งอย่างไร เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ ส่วนที่2นะครับก็คือเรื่องของการสอนออนไลน์นะครับก็คือในขณะที่เรากำลังเจอกับผู้เรียนผ่านทั้งช่องทางออนไลน์เนี่ยเนื่องจากไม่ได้อยู่ด้วยกันในห้องนะครับเพราะฉะนั้น ขนาดเราบรรยายในห้องบางทีนักศึกษาก็ยังไม่ค่อยจะไหวเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นการถ่ายทอดนะครับบรรยากาศก็จะยิ่ง เกิดความน่าเบื่อได้ง่าย ฉะนั้นการที่จะพยายามสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ฉะนั้นการทำกิจกรรมให้ผู้เรียนเนี่ยถามตอบกัน มีการแสดงความเห็นนะครับในรูปแบบต่างๆ พยายามทำเป็นเกมเป็นกิจกรรมอะไรก็ตามที่ให้ผู้เรียนรู้สึกว่ามีส่วนร่วมจริงๆนะครับในคลาสนั้นไม่ได้แค่นั่งดูทีวีเนี่ยเป็นหัวใจหลักสำคัญเลย ประการที่3ครับก็คือกิจกรรมหลังเรียน นะครับอันนี้ก็ ควรจะใช้ประโยชน์จากการ ให้คำแนะนำกับผู้เรียนนะครับเวลามีการบ้านอาจจะให้ผู้เรียนเนี่ยเข้ามาถามตอบได้ นะครับอาจจะให้ผู้เรียนเนี่ยทำสิ่งที่เรียกว่า peer review ใช่ไหมครับก็คือผู้เรียนแสดงความเห็นของงานของเพื่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นทำไปเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าเป็นส่วนร่วมของคอร์สหนึ่งจริงๆนะครับไม่ได้แค่นั่งเรียนเป็นออนไลน์คอร์สแห้งๆเท่านั้น นั้นองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่อาจารย์ควรจะพยายามพิจารณาถึงให้ดีครับ